You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'm a
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อีกาชนะทุกท่านครับวันนี้ผมโอนิกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นของเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่มีการฉลองแชมป์เป็นที่เรียบร้อยนะครับขึ้นชั้นแบบมีสไตล์ขึ้นชั้นในฐานะแชมป์เดอะ championship นะครับ หล่อเหลาเอาเรื่องเลยทีเดียวสำหรับทางจิ้งจอกสีน้ำเงินนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะคุยกันเรื่องของพวกเขากันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีคลิปของเลสเตอร์ทยอยปล่อยออกมาแล้วก็ได้รับความนิยมแล้วก็มีแฟนบอลหลายท่านนะครับให้การ support ในตัวของเลสเตอร์ซิตี้นะครับทีมที่มีเจ้าของเป็นคนไทย คลิปนี้เราจะลุยกันต่อนะครับพูดคุยกันถึงเรื่องของการเป็นแชมป์และบุคคล ที่ต้องได้รับเครดิตที่สุด ของสโมสรแห่งนี้นะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทาง ekachannel นะครับเพราะว่าที่นี่ ekachannel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ก่อนอื่นเลยนะครับขอแสดงความยินดีกับทางจิ้งจอกสีน้ำเงินเลสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับคุณได้ สิ่งนั้นเหมาะสมและก็คู่ควรกับการเลื่อนชั้นเลื่อนชั้นไม่พอยัง เป็นแชมป์ของลีกรองเดอะ championship ด้วยสุดยอดมาก ปรบมือให้เลยนะครับมันไม่ง่ายนะครับผมบอกเลยเพราะว่าลีกเดอะ championship เนี่ยเป็นลีกที่แบบ พลิกผันได้ตลอดเวลา ผมเคยไปคลุกคลีตีโมงที่ลีกอังกฤษลีกรองมานานห้าปีห้าซีซั่นได้มีโอกาส ในการไปทำข่าวไปทำงานในทีมระดับไซส์ลีกรองเนี่ยหลายทีมมากไม่ว่าจะเป็นชาวตันนะครับในลอนดอนมีมิลวอลมีทีมอื่นๆที่ป้วนเปี้ยนอยู่ในลีกรองเนี่ยบอกเลย เป็นลีกที่แบบโอ้โห คือคุณต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่ง คุณต้องมีความสม่ำเสมออย่างเป็นที่สุด คุณต้องมีความคงเส้นคงวาคุณต้องมีพลัง ในการลุยไปข้างหน้าเนี่ยเยอะมากนะครับคุณต้องใช้แรง ยิ่งกว่า ลีกอื่นๆด้วยซ้ำเพราะว่านี่คือลีกที่การต่อสู้ที่ยาวนานที่สุด เพราะว่าซีซั่นปกติเนี่ย คุณเตะกันถึงสี่สิบหกแมตช์ ยาวมากครับ บอกเลยว่าทีมบางทีมเนี่ยออกซองร้อนแรงเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ไม่ใช่ ผ่านไป สี่ห้า เดือน drop อย่างน่าใจหายบางทีทีมนั้นตกชั้นเลย แต่เลสเตอร์ซิตี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าฟอร์มดีอย่างสม่ำเสมอฟอร์มดีมาตั้งแต่ในช่วงเดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเรื่องราวของไทม์ไลน์เนี่ยไปฟังกันได้ในคลิปก่อนหน้านี้ ผมว่ากันไปแล้ว มกรายังไม่มีปัญหากุมภาก็เช่นกัน มาเสียวๆมาแบบเฮ้ยน่าเป็นห่วงเนี่ยในช่วงมีนาเมษา แล้วก็กลับมาได้เกือบปรับแต่กลับมาได้นะครับสำหรับทางเลสเตอร์ซิตี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงท้ายๆที่ได้เล่น ในฐานะเจ้าบ้าน พอเล่นเป็นเจ้าบ้านปุ๊บเนี่ยเลสเตอร์ฟันเรียบเลย ชนะแบบทุกทีม แล้วเดี๋ยวถ้าในเกมสุดท้ายที่เตะในบ้านชนะอีก ก็จะเป็นการเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุด ในฐานะแชมเปี้ยนและมี หนึ่งร้อย แต้ม ทีนี้มาดูกันครับ บุคคลที่ต้องยกเครดิตให้มากที่สุด ไม่ใช่ใครที่ไหน นอกเหนือจากคุณต๊อบอัยวัฒน์เจ้าของสโมสรของทีม บอกเลยนะครับ วินาทีที่เลสเตอร์ซิตี้การันตีตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกไปสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพอย่างเป็นทางการ วินาทีนั้น โอ้โห บอกเลยว่าเขาโดนแฟนบอลระบายอารมณ์แบบสาดเสียเทเสีย ประมาณว่าไอ้ที่ไม่เชื่อมั่นอยู่แล้ว เป็นไงล่ะ เองมันไม่มีน้ำยา มีนะฮะ คอมเมนต์ทางโลกโซเชียลในแง่ลบ แง่ dark แง่มืดเนี่ย เพียบนะครับผมบอกเลย เพราะว่าไอ้ตอนที่ทางคุณต๊อบอัยวัฒน์เนี่ยสูญเสียคุณพ่อคุณวิชัยไป ตอนนั้นเนี่ยเริ่มที่จะเป็นแบบจาก believer กลายเป็น doubter คือจากที่เคยเชื่อมั่นในตัวคุณพ่อ พออำนาจเบ็ดเสร็จทุกอย่างตกมาสู่คุณลูกนะครับ จากที่ความเชื่อมั่นกลายเป็นเริ่มความสงสัย เริ่มมีความแคลงใจว่าจะไหวหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าวิสัยทัศน์ มุมมอง แนวทางประสบการณ์บารมี คุณพ่อเอาอยู่หมดเลย ในปี สองพันสิบสี่ คุณวิชัย พาเลสเตอร์เลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีก ตอนนั้นด้วยการเป็นแชมป์ จากนั้นเราได้เห็นภาพแบบ miracle มหัศจรรย์ พุ่งพรวดขึ้นไปเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ได้เล่นในเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ คือตอนนั้นเนี่ยแฟนบอลเลสเตอร์อุ่นใจมาก ไม่มีความกังวลใจใดๆ ว่าจะต้องเจอเหตุการณ์แบบตกชั้นอะไรแบบนี้ เพราะว่าการบริหารงานคุณพ่อเนี่ยยุดสุดยอดมาก แต่พอมันกลายเป็นอำนาจทุกอย่างอยู่ในมือของลูกเนี่ย มันมีความสงสัยแน่นอน เพราะว่าคุณต้องซื้อใจแฟนบอลเลสเตอร์ให้ได้ และให้แบบอยู่หมัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารงานวิธีการจัดการ การเลือกโค้ช การเสริมทัพ การวางบทบาทของตัวนักเตะ รวมถึงวางโครงสร้างต่างๆ โปรเจกต์ต่างๆ ที่นอกเหนือจากสานต่อคุณพ่อแล้ว ต้องทำให้เลสเตอร์เป็นเลสเตอร์ที่มีคุณภาพ แต่ตอนที่ตกชั้นมาปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่า โอ้โห ตอนนั้นคุณต๊อบไอวัฒน์โดนหนักมากนะครับ เขาต้อง set zero ใหม่ ต้องเริ่มจากจุดศูนย์ใหม่ แล้วก็ต้องกอบกู้ศรัทธาจากแฟนบอลใหม่ มันเหนื่อยมากนะครับผมบอกเลย นั่นคือบทพิสูจน์ของเขา ถ้าเขาทำได้เขาสามารถทำได้ตามที่ตัวเองพูดเอาไว้คือพอคุณปล่อย คำมั่นสัญญาด้วยคำพูดของคุณเองเนี่ย นั่นแหละครับคือเป็นนายคุณและ คุณบอกว่าจะกลับมาให้ได้ภายในปีเดียวคุณก็ต้องทำให้ได้แล้วมันเหนื่อยมากนะครับ เหนื่อยอะไรครับอ่าแน่นอนพอคุณตกชั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องสูญเสียคือลิขสิทธิ์ทีวีในแต่ละปีพรีเมียร์ลีกเนี่ยคุณจะได้รับค่าลิขสิทธิ์ทีวี อย่างน้อยๆคือตัวเลขหลักร้อยล้านปอนด์ครับหลักร้อยล้านปอนด์นี่คือแบบคุณสามารถเอาไปใช้จ่ายอะไรนู่นนี่นั่นได้เยอะมากแต่พอคุณตกไปลีก championship เนี่ยโอ้โหไม่ถึงยี่สิบล้านปอนด์บางทีมได้เจ็ดบางทีมได้สิบคือน้อยมากครับคือค่าเฉลี่ยมันแตกต่างราวกับฟ้ากับเหวเท่านั้นไม่พอต่อให้คุณได้เงินพิเศษกับทีมที่ตกชั้นไป เอาตรงๆมันก็ไม่ได้เยอะ แต่สิ่งที่คุณต้องเสียคือในเรื่องของตัวผู้เล่นที่เป็นตัวหลักที่มันอยู่ไม่ได้บางคนเป็นตัวหลักค่าเหนื่อยหลักแสน ค่าเหนื่อย แปดหมื่น ก็ต้องลด ต้องยอมปล่อยยอมขาย เห็นไหมครับว่าเลสเตอร์ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ต้องยอมปล่อยตัวดังๆตัวเป็นพระเอกเลยเจมส์ เมดิสันฮาร์วีย์บาร์นส์ ติโมธีกาสตัน นะกลุ่มเหล่านี้ที่ขายไปเนี่ยแลกมาได้ประมาณสักแปดสิบล้านปอนด์นะครับก็ต้องยอมปล่อยคนที่หมดสัญญา ออกไปหลายๆคนหนึ่งในนั้นคือยูริเตเลมองส์พอปล่อยไปแล้วเนี่ยจะทำยังไงดังนั้นการบริหารงานของคุณต๊อบอัยวัฒน์ก็สำคัญมาก เขามองยังไงกับผู้เล่นที่จะใช้งานในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพเราได้เห็นว่าโอเคเขาเลือกที่เก็บตัวหลักบางราย แต่ตัวหลักบางรายนั้นก็ต้องมีการพูดคุยกันต่อหน้าซึ่งซึ่งหน้าว่าเฮ้ยซีซั่นนี้คุณยอมหน่อยได้ไหมเราจะต้องมีการลดเพดานค่าเหนื่อยรวมไปถึงต้องหั่นค่าเหนื่อยของทุกคน บางคนได้เยอะโอเคหั่นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณรับแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะบางคนอยู่ได้น้อยโอเคคุณต้องหั่นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะบางคน ยี่สิบ ต้องคุยอะไรแบบนี้ทุกคน นะครับบางคนเข้าใจบางคนโอเคยอมสู้ต่อ บางคนบอกว่าโอเคศรัทธาไม่อยากจะทิ้ง ทางเลสเตอร์ไปอ่ะอย่างเช่นนี่ฮะเจมี่วาร์ดี้บางคนอยู่ต่อเพราะว่าโอเคเชื่อมั่นว่าคำพูดคำจาของคุณต๊อบเอวัตจะเป็นจริงจะใช้เวลาในลีก championship แค่หนึ่งปี ก็ยอมอยู่ต่อหั่นค่าเหนื่อยไปทั้งทีม แต่ถ้าหากว่าคนเหล่านั้นสามารถพาทีมขึ้นชั้นไปอยู่ในลีกสูงสุดเดอะพรีเมียร์ลีกได้เนี่ยบอกเลยว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณควรจะได้รับรวมไปถึงอะไรอีกมากมายที่คุณจะได้รับ อย่างต่อเนื่อง ในวันที่คุณยังอยู่กับผม คือต้องบอกว่าเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเป็นเป็นการบริหารงานที่นอกเหนือจากเป็นระบบมีความเป็นมืออาชีพ ก็จะเป็นการบริหารงานที่เป็นแบบครอบครัวคนไทยถ้าคนไทยซึ่งเป็นเจ้าของถูกอกถูกใจนักเตะคนไหนชอบแบบไหนอยากจะแจกจ่ายในเรื่องของ รางวงรางวัลที่บอกเลยว่ามีให้เห็นอย่างแน่นอนอย่างที่คนได้เห็นครับไอตอนที่เลสเตอร์ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกตอนนั้นเนี่ยนักเตะ เลสเตอร์ไม่ว่าจะเป็นดานิเอลดริงวอเตอร์ริยาดมาเรสเอ็นโกโลกองเต้และอีกหลายๆคนได้อะไรบ้าง เช่นกันเปลี่ยนจากยุคของคุณพ่อมาสู่รุ่นลูกก็ต้องได้รับสิ่งนั้น ดังนั้นการบริหารงานของเขามันไม่ง่าย มันยากมาก ซึ่งก็ต้องยกเครดิตให้กับคุณต๊อบอัยยวัฒน์ด้วย เขาเปลี่ยนจาก doubter เป็น believer ตอนนี้ แฟนบอลเลสเตอร์โอ้โห ศรัทธารักใคร่เคารพ ยอมรับคุณต๊อบอัยยวัฒน์กันหมดแล้วนะครับ ทำในสิ่งที่พูด สัญญาเป็นสัญญาหนึ่งปีก็คือหนึ่งปี แล้วที่สำคัญ เป็นเลสเตอร์ที่มีสไตล์ด้วยนะครับ คือจำกันได้ไหมครับว่าไอตอนที่ ตกชั้นเนี่ย ก็ต้องมานั่งคิดกันว่าจะใช้คนเก่าต่อไหม คนเก่าก็คือดีนสมิธ นะครับดีนสมิธที่เข้ามา แทนที่เบรนท์โรเจอร์เข้ามาแล้วแต่ว่าไม่สามารถที่จะพาทีมรอดตกชั้นได้คือถ้าคุณใช้ต่อคุณต้องยอมรับในสไตล์ของดีนสมิธ ที่มันเก่าแก่โบราณเป็นฟุตบอล direct เป็นฟุตบอลที่แบบอังกฤษแท้ๆแต่ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนใหม่ set zero ใหม่ คุณต้องเลือกผู้จัดการทีมคนใหม่ พอเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ปุ๊บเนี่ยเมื่อคุณเลือกเอนโซมาเรสกา แฟนบอลไม่ค่อยรู้จัก เอนโซมาเรสกา เขาก็ต้องมีความเคลือบแคลงสงสัยไอ้นี่เป็นใคร จะมาพาทีม เลื่อนชั้นได้อย่างไรเพราะว่าประสบการณ์น้อยนี่แต่ในมุมมองของคุณต๊อบอัยยวัฒน์กับคุณจอห์นรัสกินซึ่งเป็น ซี อี โอ ฟุตบอลเนี่ยเขามองขาดเขามองว่าตอนนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว ถ้าคุณอยากจะ ทำให้ทีมแข็งแกร่งคุณต้องมองตัวผู้เล่น ทีมทีมนี้ให้ดี มองให้คมมองให้ชัดว่าถนัดอะไรซึ่งถ้าเรามองขุมกำลังของเลสเตอร์ซิตี้ ที่มีอยู่ในปัจจุบัน ต่อให้ว่าขายเจมส์เมดิสันขายตัวเล่นหลายๆคนแต่ด้วยคุณภาพต่างๆต้องบอกเลยว่าเป็นผู้เล่นคุณภาพที่ ดีพอในระดับพรีเมียร์ลีกเล่นฟุตบอลด้วยเท้าได้อย่างแม่นยำรู้จักวิธีการเล่นที่ดีคือเรียกได้ว่าเป็นนักเตะกลุ่มผู้เล่นที่ สามารถโลดเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกได้ดังนั้นเขาก็ต้องเลือกกุนซือที่เหมาะสมกับผู้เล่นที่มีอยู่ในชุดปัจจุบัน สุดท้ายเขาไปเลือกเอนโซมาเรสกาเอนโซมาเรสกาเนี่ยมีคุณสมบัติหลายสิ่งหลายอย่างมากมายนะครับ เอาง่ายๆเอาแค่เขาเป็นผู้ช่วยของเป๊ป กวาร์ดิโอล่า แล้วสามารถเป็นส่วนหนึ่งสำคัญที่พาแมนซิตี้คว้าแชมป์คว้าได้สามแชมป์เมื่อซีซั่นก่อน มันก็ตอกย้ำคุณภาพแล้วนะครับเพราะว่าคนอย่างเป๊ป จะไปจ้างใครจะไปดึงใครมาเป็นทีมงานมาเป็นผู้ช่วยเนี่ย ก็ต้องเก่งพอตัวถูกต้องไหมครับดังนั้นเอนโซมาเรสกาก็มีเขาเรียกว่ามีโปรไฟล์อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าใครได้ไปมองลึกลงไปอีกนะครับมาเรสกาเองก็รู้จักมักคุ้นกับเดอะ championship เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเขาเองก็เคยมาสัมผัสกับในลีกแบบนี้มาแล้วลีกอังกฤษเขารู้ครับว่าจะต้องเล่นแบบไหนยังไง เพราะว่าเขาเคยค้าแข่งกับเวสต์บรอม และแน่นอนเข้าใจในฟุตบอลเดอะ championship เป็นอย่างดี และรู้จักภาษาอังกฤษเป็นอย่างดี ดังนั้น พอมีการพูดคุยกันระหว่างคุณต๊อบอัยยวัฒน์กับทางเอนโซ มาเรสการู้เลยว่านี่แหละ คือกุนซือที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเลสเตอร์ในการ set zero ในการสร้างเลสเตอร์ให้มีสไตล์ที่มันแตกต่างไปจากเดิม คือจะเล่นเหมือนเดิมบางทีอาจจะไม่ work แต่พอสร้างใหม่ แล้วเป็นเอนโซ มาเรสกาที่เป็นฟุตบอลที่เน้นในภาคพื้น เป็นฟุตบอลที่เอาแนวทางของเป๊ปมาประยุกต์ใช้ เราก็ได้เห็นว่าเลสเตอร์ในซีซั่นนี้ในลีก championship เป็นเลสเตอร์ที่มีคุณภาพ เป็นเลสเตอร์ที่เล่นและดูสวยงาม เป็นเลสเตอร์ที่มีประสิทธิภาพในการทำประตู และมันแตกต่างไปจากหลาย ๆ ทีมในเดอะ championship หลาย ๆ ทีมใน championship เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น hit and hope ฟุตบอล direct ฟุตบอลสมัยเก่า มันจับทางกันง่าย ๆ แต่เมื่อคุณมีการผ่านบอลแล้วมีความแม่นยำ มีความชัดเจน คุณจบสกอร์ได้ในแดนที่ สามสิบแปด หลา คุณก็สามารถที่จะทำประตูได้ คือมันเป็นแนวทางที่คุณต๊อบเอวัตเลือกใช้มากกว่าที่จะโยนขึ้นไปข้างหน้า บอลลอยอยู่ในกลางอากาศ hit and hope คาดหวังอย่างเดียวในบริเวณกรอบเขตโทษ ไม่เอาครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ ดังนั้นมันคือ การตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมมาก คือมันทำให้ทีมทีมนี้มีความกลมกล่อม แล้วก็ลงตัว เราก็ได้เห็นว่าเลสเตอร์ในแต่ละเกมเหนือกว่าหลายทีม ไล่ตั้งแต่ในเกมแรกจนถึงในเกมสุดท้าย อาจจะมีพลาดมีพลั้งบ้าง ก็เป็น ธรรมดาปกติ ของ การแข่งขันซีซั่นแบบ แปด เก้า เดือน สิบ เดือนติดต่อกัน มันก็จะมีช่วงฟุบช่วง drop แต่ยังดีที่ว่าเลสเตอร์ซิตี้ มีพละกำลังดีพอ มีคุณภาพดีพอในการที่จะกลับมาอยู่ในพื้นที่ที่ใช่ อยู่ในทิศทางที่ถูกต้อง อยู่ในโมเมนตัมที่ถูกที่ควร และตัวนักเตะเห็นไหมครับ คุณก็ได้เห็นว่าแต่ละคนที่เลสเตอร์เลือกเนี่ย ก็เป็น คนที่สามารถคาดหวังได้พึ่งพาได้ เจมี่วาร์ดี้ตัวเก๋า แต่ก็ยังเก่งอยู่ คีแนนดูเบรียสฮอลนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุด ของสโมสรในเวลานี้ เขาก็กลายเป็นเสาหลักเป็นหัวใจในแผงมิดฟิลด์เป็นผู้นำเป็นจอมทัพ นะครับ มีแฮร์รี่วิงส์ที่ดึงตัวมา เขาก็เอาประสบการณ์จากในพรีเมียร์ลีกมาช่วยงานทางด้านของเลสเตอร์ ไปดึงตัวคอนเนอร์โคดี้เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงเป็นพี่ใหญ่ในห้องแต่งตัวและในสนาม ไปยืมตัวอับดุลฟาตาวูนะครับ เด็กคนนี้ก็กลายเป็นอาวุธลับอาวุธหนัก ตัวอันตรายของทีมเรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการบริหารงานของคุณต๊อบอัยยวัฒน์ต้องบอกเลยว่าเขาสุดยอดนะครับ ดังนั้นจาก Doubter to Believer อันนี้ชัดเจนแล้วว่าตอนนี้แฟนบอลเลสเตอร์ทุกคนควรจะเชื่อมั่นในตัวผู้ชายคนนี้ แต่ทีนี้เขาก็ยังมีการบ้านกองโตรออยู่ เพราะว่าอะไร ในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้ อย่างที่บอกนะครับ เลสเตอร์ซิตี้จำเป็นอาจจะต้องมีการขายตัวนักเตะนะฮะ เพื่อหลีกเลี่ยงในการโดนตัดแต้มในพรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้า ฤดูกาลหน้านะครับของเลสเตอร์จะเจอกับหลายสิ่งหลายอย่างในความยากลำบาก นอกเหนือจากจะต้องแข่งกับบรรดาเสือสิงห์ทิงแรดในเวทีพรีเมียร์ลีกแล้วจะต้องควบคุมสถานภาพทางการเงินให้ดี มีแนวโน้มนะครับว่าเขาจะโดนตัดแน่ๆนะครับสำหรับทางเลสเตอร์ อาจจะโดนตัด หก แต้ม แปด แต้ม สี่ แต้ม เหมือนเอเวอร์ตันแล้วก็ฟอเรสต์ด้วยซ้ำดังนั้นภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องขายตัวหลักๆออกไป หนึ่งในนั้นที่มีชื่อก็คือคีแนน ดิวบรีฮอลส์ แน่นอนครับ เมื่อขายไปแล้วจะเอาใครมาแทน แล้วถ้าหากว่าต้องเริ่มต้นฤดูกาลด้วยการติดลบล่ะ จะเป็นยังไง สภาพจิตใจจะไหวไหม เอนโซ มาเรสกาจะมีแผนอย่างไรในการที่จะ กำหนดบทบาทของทีมรวมถึง การบริหารงานจากคุณต๊อบอัยวัฒน์เมื่อ อาจจะใช้เงินได้เพียงน้อยนิด และเขาจะทำอย่างไรเพื่อทำให้เลสเตอร์อยู่ยงคงกระพันในเวทีพรีเมียร์ลีกน่าสนใจมากนะครับ การบ้านกองโตกองนี้ของทางคุณต๊อบอัยวัฒน์ แต่ผมเชื่อว่าเขาก็มีแผนรองรับอยู่แล้วเอาละครับนั่นคือทั้งหมดครับ ขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel นะครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need a new.